Good morning everybody สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกแปด ค่ะ นี่ค่ะเมื่อเช้าตอนเวลา
เจ้า
แปดนาฬิกาค่ะ
ว่าได
สุภลักษณ์พาแชมเปี้ยนและ
ฮะ
สามสาม เดินออกกำลังกายรอบหมู่บ้าน Buy me a coffee link is in description. Thank you for your generosity. นี่คงเป็นวัวของลุงเหลิมค่ะ นี่ค่ะเข้าใจว่าฝนคงจะไปแล้วค่ะ ฟ้าเป็นสีครามเริ่มเห็นแล้วค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็คือสามแยกที่ทางจะเข้าบ้านสุภาลักษณ์ค่ะ นู่นก็คือดอยสุเทพเมาน์เทนค่ะ แล้วก็นั่นก็คือดอยสุเทพเทมเพิลเชียงใหม่ค่ะทุกท่าน นี่ค่ะ ทางเข้าบ้านของสุภาลักษณ์ค่ะ ภูเขายังเป็น gloomy gloomy day อยู่ค่ะ ยังมีฝนฟ้าครึ้มอยู่ค่ะ ตอนช่วงเช้า แปดนาฬิกาเมื่อเช้านี้นะคะ แต่ทางในตัวเมืองเชียงใหม่ซิตี้เป็นสีครามค่ะ นี่ค่ะ เวลาแปดเวลาเก้านาฬิกาค่ะทุกท่านของวันนี้ค่ะ คุณลุงเงินกับภรรยาของแกค่ะ น้องเพียร แล้วก็พี่ชายของน้องเพียรค่ะ มาช่วยกันตัดกิ่งมะม่วง ซึ่งพาดบนหลังคาโกดังค่ะ นะคะ ลุงจอนก็เป็นโชเฟอร์ช่วยขับรถ
อ๋อตอนตอนต้นเดียวกันอ่ะ
เพราะว่าลุงเงินเขาจะเอาเชือกผูกกับกิ่งมะม่วง แล้วก็ไว้ที่หน้ารถ และแกก็จะดึงรถถอยออกไป เวลาแกตัดเสร็จกิ่งมะม่วงมันจะไม่
แล้วคุณครูเห็น
ถ่วงน้ำหนักลงบนหลังคาค่ะ
จอนเห็น คุณจอนเห็นอยากจะได้แล้ว
น่าค่ะ ลุงเงินค่ะ เมื่อสองปีที่แล้วก็มาตัดกิ่ง
เออเนาะ
ดอกหางนกยูงที่หลังบ้านให้ค่ะ
แดดละฮะเนี่ยงามเนี่ยฮะ
ก็แกมาตัด แกก็เอากิ่งไม้ใส่บรรทุกรถ แล้วก็แกก็เอาไปขายค่ะทุกท่าน แล้วก็แลกเปลี่ยนกันค่ะ แกก็มาให้ความสะดวกตัดกิ่งไม้ให้เรา แกก็ได้กิ่งไม้ใส่บรรทุกรถไปขายนะคะ เมื่อเช้านี้ค่ะ ก็ใช้เวลานานอยู่หลายชั่วโมงอยู่ค่ะทุกท่าน มาเสร็จเอาตอนบ่ายโมงครึ่งนี่ค่ะ นี่ค่ะน้องเพียรค่ะ ก็สุภลักษณ์ขอฝากคลิปของวันนี้มาให้ชมนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยเป็นกำลังใจให้สุภลักษณ์ด้วยการกดติดตามเป็นกำลังใจค่ะทุกท่าน ช่วยเหลือกันนะคะ เราจะอยู่ด้วยกันไปอีกนานค่ะ นี่ค่ะ ว้าว ลงมาแล้วเรียบร้อยค่ะ กิ่งมะม่วงต้นนั้น ปกติก็ไม่ค่อยได้กินค่ะ
เรียบร้อย
เพราะว่าแมลงวันทองเจาะหมดค่ะ
เออจิ้มก็เป็นแจ้เป็นน่ะมันเป็นเลยอ่ะ เจ้า
Thank you for watching. If you like our video, please subscribe. Have a wonderful day. Bye bye.